ระยะเวลา1 กัปนั้นยาวนานแค่ไหนมาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน ระยะเวลา1มหากัปหรือที่มักจะเรียกกันสั้นๆว่า1กัปนั้นหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่โลกธาตุหรือว่าจักรวาลเกิดขึ้นจนกระทั่งดับสลายไปซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆจนไม่อาจกำหนดเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปีได้ พระพุทธเจ้าทรงอุปมาความยาวนานของระยะเวลา1กัปไว้ว่า เปรียบเหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบที่มีความกว้าง1โยชน์หรือว่า16กิโลเมตรยาว16กิโลเมตรและสูง16กิโลเมตรเป็นภูเขาที่ใหญ่โตมากๆไม่มีช่องไม่มีโพรงทุกๆ100ปีเอาผ้ามาลูบภูเขาศิลานี้1ครั้งระยะเวลาที่จะทำให้ภูเขานี้หมดสิ้นไปยังเร็วกว่าระยะเวลา1กัป พระพุทธองค์ยังทรงบอกอีกว่าระยะเวลาที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดนั้นไม่ใช่แค่1กัปหรือว่า100กัปหรือว่า100,000กัปแต่ว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานกว่านั้นมากๆดังนั้นนะในชาตินี้พวกเราโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้มาพบพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้เราได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ละเว้นการทำบาปทำชั่วทั้งปวงและหมั่นสั่งสมบุญอยู่เสมอชีวิตจะได้ปลอดภัยทั้งในโลกนี้และโลกหน้าจะได้มีเสบียงก็คือบุญเอาไว้ใช้ในการเดินทางอันยาวไกลในสังสารวัฏ ฝากแชร์คลิปความรู้นี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร